โอ้ ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะคะ
Valentine's Day ฝนตก Day ที่ pattaya
จะมาโรแมนติกในวันวาเลนไทน์
โอ้ ถึงแล้ว Centre Point Prime Pattaya ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ ที่อะไรคะ
Center Point Prime พัทยาครับ
อ้าวคัด
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยา
Centre Point Prime พัทยาครับ
ที่พักของเราวันนี้เราจองเป็นแบบแกนดีรัก อันนี้เป็นจุดโต๊ะกินข้าว เป็นโซนกินข้าวนั่งดินเนอร์นะคะ เขาก็จะมีเก้าอี้ให้สองตัว แล้วก็อ่าเป็นวิวหน้าต่างมองออกไปเป็นทะเล ซึ่งตอนนี้ฝนตกค่ะ เราก็เลยไม่เห็นวิวนะคะ นี่ที่โรงแรมของเรา แล้วเขาก็มี welcome อ่าแถมแมส แถมหน้ากากให้สองอันนะคะ ต่อไปมาเราจะมาดูโซนห้องนั่งเล่น ทัน นี่ก็เป็นโซนห้องนั่งเล่นของเราก็จะมีโซฟาตัวน้อยๆ ซึ่งเราก็สามารถนั่งดูวิวไป นี่ค่ะ เราจะเห็นวิวทะเลเล็กๆ ถึงที่พักจะไม่ได้ติดทะเล แต่ว่าเราก็สามารถเห็นวิวทะเลได้ ทีวีเขาก็จะมีช่อง ช่องมาให้เราดู นี่มีเยอะมากเลยนะคะ อะไรอ่ะ ไม่มีอะไร <laughs> เปิดประตูออกไปแล้วก็จะเป็นระเบียงห้อง มาดูวิว มาดูวิว ห้องนี้เขาก็จะมีอ่าเคาน์เตอร์ครัวให้เราด้วยนะคะ มีที่เก็บน้ำแข็ง มีจานให้สองใบ มีถ้วยสองใบ เราก็สามารถซื้ออาหารแล้วก็มานั่งทานได้เลย มีซิงค์ล้างจานให้เราเหมือนอารมณ์เหมือนอยู่คอนโด แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะไมโครเวฟ อันนี้ก็เป็นโซนอาหารที่เขามีให้เราไว้นะคะ ในตู้เย็นก็จะมีอ่าน้ำให้อีกสองขวด แล้วก็ข้างนอกอีกสองขวด โอ้โห ให้ตั้งสี่ขวดเลยทุกคน ต่อไปเราก็จะพาคุณผู้ชมเข้ามาดูห้องนอน ห้องนี้เขาเรียกว่า one bedroom แล้วก็มีโซนห้องนั่งเล่น แยกเป็นสองห้องนะคะ อารมณ์เหมือนคอนโดอะเตียงเขานุ่มมากบอกเลย นี่เขาก็จะมาพร้อมกับวิวเห็นทะเลอีกเช่นเคยนู่น ที่นอนเขาเป็นขนาดเตียง king size แล้วก็มีหมอนให้สองใบ ซึ่งนุ่มมากฉันก็นอนดูวิวเห็นทะเลโอ้ยฟิน เห็นทะเลด้วยวิวเมืองด้วย ที่นี่เขาการันตีความสะอาดแล้วก็ปลอดภัยตามมาตรการโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ มีไดร์เป่าผมให้ด้วย ก็คือสะดวกสบายกับผู้หญิงมาก เราขาดไม่ได้สิ่งนี้ แล้วเขาก็จะมีตู้เซฟมาให้ด้วย เอาไว้เก็บของที่จำเป็นเวลาเราไม่ได้อยู่ห้องนะ เฮ้ อันนี้ก็จะมีกระจก กระจกทรงยาว มาเรามาต่อที่ห้องน้ำ ห้องน้ำเขาก็จะมีอุปกรณ์อาอาบน้ำสระผมอะไรพวกนี้มาให้ แล้วก็มีสบงสบู่ มีแปรงสีฟัน แล้วก็มียาสีฟันให้ด้วย แล้วก็ที่นี่ชักโครกเขาเป็นระบบอัตโนมัติ มีฟังก์ชันให้เลือกนะคะ ส่วนฝักบัวเป็นแบบ shower คือใหญ่มากเลยเออ ใหญ่มาก ตอนนี้เราสองคนก็จะขอตัวพักผ่อนกันก่อน เพราะว่าฝนยังแบบตกเล็กๆน้อยๆ มันยังเปียกกันอยู่เลยนะ <laughs> แต่ว่าถ้าฝนหยุดตกแล้ว เราก็ว่าจะไปร้านกาแฟแล้วเราก็จะไปซื้อของทะเล แล้วก็มานั่งกินดินเนอร์ที่ห้องของเราเดี๋ยวเราขอตัวไปพักผ่อนกันก่อนนะคะ
Happy Valentine.
Happy Valentine
แต่ก่อนที่เราจะไปหาอะไรกินในมื้อเย็นนี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูจุดชมวิวของโรงแรม ซึ่งจะอยู่บนชั้นที่ ยี่สิบสอง มีการตกแต่งแบบกระจกรอบด้าน เราสามารถมาถ่ายรูปเล่นที่ห้องนี้ได้ มีจุดบริการชาและกาแฟ เราสามารถนำงานมาทำที่นี่ได้เลยนะ ที่นี่ยังมีสระน้ำให้ว่ายเล่นกันได้อีกด้วย เรามาต่อกันที่ตลาดลานโพธิ์นาเกลือ เป็นตลาดที่ขายอาหารทะเลสดๆ ตัวเป็นๆ มีหลายขนาดให้เลือก มีของทะเลหลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลากั้ง เอ็นหอยจ๊อบ หรือกุ้งมังกร เราสามารถซื้อไปทำอาหารเอง หรือที่นี่ก็มีบริการปิ้งย่างให้ด้วยนะคะ แถมยังมีขายน้ำจิ้มรสชาติเผ็ดแซ่บ เราไม่ต้องไปตำเองอีกด้วย บอกได้คำเดียวว่าได้กินอาหารทะเลสดใหม่ แถมยังจ่ายในราคาสบายกระเป๋า ของถูกและฟินมันมีอยู่จริงนะทุกคน
อ่า ว้าวทะเล ตลาดตลาดที่ทะเลหน่อยครับ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาซื้ออาหารทะเลสดๆแบบยังไม่ตายเลยนะคะ ที่ตลาดลานโพนาเกลือนี่ ตลาดอยู่ข้างหลังของเรานี่เอง เรามีซื้ออะไรมาบ้างเนี่ยบอก
กุ้ง เช่า
กุ้ง
อ้อย
หอย หอยก็จะมีหอยแครงหอยเชลล์แล้วก็เขาเรียกว่าหอยหวาน
นักจี
แล้วก็ชะนักจี พอเราซื้อเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีร้านต่างๆ บริการปิ้งย่าง ซึ่งกิโลละ สามสิบ บาท เพื่อนๆสามารถมาซื้อแล้วก็ให้เขาทำได้เลย ก็คือมีปิ้ง มีนึ่ง มีต้ม มีลวกอะไรก็แล้วแต่ เขาทำให้โลละ สามสิบ บาทเท่านั้น เราก็จะกินอาหารทะเลถูกๆ แล้วก็สดๆ ใหม่ๆ กันไปเลยจ้า ร้านเขาบอกว่าให้รอประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ ตอนนี้เราก็เลยอ่าฆ่าเวลาโดยการมาเดินดูรอบๆตลาด ซึ่งตลาดเขาติดทะเล นี่
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อาหารของเราได้มาแล้ว มาถึงทะเลทั้งที ขอเอาเท้าแตะทรายเดินเล่นบริเวณริมชายหาดสักหน่อย บรรยากาศกำลังดีดีกับพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน โรแมนติกสุดๆไปเลย มาต่อกันที่ร้านกาแฟที่กำลังโด่งดังใน ติ๊กต็อก เป็นร้านกาแฟที่เปิดใหม่ใน pattaya อยู่ในถนนคนเดิน เป็นคาเฟ่ลับๆที่ชื่อว่า BANLAY HOMECAFE มีทางเข้าเล็กๆ เป็นบริเวณในตึก
ห้องน้ำอ๋อห้องน้ำสะอาด ไม่ปิด
ตกแต่งร้านได้น่ารัก เป็นร้านที่อยู่ติดทะเล มีมุมให้เลือกถ่ายรูปได้เยอะมาก จะนั่งชิลด้านนอก หรือจะนั่งเย็นๆด้านใน ก็ถ่ายรูปออกมาสวย แถมยังเห็นป้ายพัทยาซิตี้ได้อีกด้วย และนี่ก็เป็นบรรยากาศถนนคนเดิน pattaya ในเวลากลางคืน มีนักท่องเที่ยวเดินเล็กน้อย เนื่องจากสถานการณ์โควิด
ทุกคนตอนนี้เรากลับมาที่โรงแรมแล้วนะคะ กลับมาแล้วเราก็มาอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราเหนื่อยมาก เดินไปร้านกาแฟจอดรถที่ริมชายหาดแล้วเราก็เดินประมาณหนึ่งกิโล ก็เลยเหนื่อยร้อนกลับมาต้องอาบน้ำค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นของกินที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ ทั้งหมดเนี่ยให้เดาว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะบอก มา เริ่มจากกุ้ง กุ้งเราซื้อมาหนึ่งโล คือเป็นกุ้งเป็นๆแบบยังไม่ตายเลย โลละสองร้อยห้าสิบบาท ส่วนอันนี้หอยเชลล์เราก็ซื้อมาหนึ่งโล โลละประมาณร้อยแปดสิบบาท อันนี้ อันนี้เราซื้อมาอย่างละครึ่งโลนะคะ ทั้งหมดนี่ประมาณร้อยสี่สิบบาท แล้วก็อันนี้มีชันนักจีด้วยจ้า ชันนักจี เอ่อ ของเราเอาตัวเล็กมาสองตัวก็แค่ร้อยยี่สิบบาทเองอะ คือถูกมาก แล้วเราต่อด้วยหอยนางรม อันนี้เราชอบมากเป็นพิเศษจ้า
<laughs>
<laughs> ชอบกินมาก อันนี้ อันนี้สามกระปุกร้อย แล้วเขาก็รวมซอสมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีผักมาให้ นิดนึงนิดหน่อยเป็นกริมมิกน่ารักน่ารัก อืม โอเค ตอนนี้เราหิวกันมากเลย เรายังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยอะ <laughs> เราหิวมาก
หิวมาก
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนี่
<laughs>
เราซื้อไวน์มากินนะคะ นอนหลับสบายฝันดีอะไรอย่างงี้ <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะ หิวมาก
โซมาเลีย
อะไรของคุณ โอ้โห หนึ่งแก้วนี่น็อกเลยนะ จัน
ชนแก้วกัมเบ้
เคลียร์
โซจู
ชานันจีกัน เรามาลองชานันจีกันนะคะ
ว้าว ว้าว
อันเนี้ยเขาทำให้ฟรี เขาหั่นให้ฟรี
ว้าว
ทำให้ฟรี แล้วก็ใส่น้ำมันงาฟรีนะคะ แต่ว่าพวกซอส
อืม
โชยุอะไรพวกเนี้ยเขาเราก็ซื้อเองสิบบาท เท่านั้น
เออเออเอออืมสายมันซี
จัน อืม
อืมอร่อย
อร่อยเนอะ
อร่อยค่ะ
อันนี้เราซื้อซอสมาอ่าถุงละห้าสิบนะคะ จริงๆมีถุงละสามสิบด้วยเป็นชุดเล็กแต่เราอ่ะกินซอสกันโหดมากสองคนเนี้ย เราก็เลยกินเยอะๆ อืม
อืม
อืม ซอสอร่อยนะ
อืมอร่อยอร่อย
เปรี้ยวนำ
อร่อยด้วย
อุ้ยตัวใหญ่มาก
เออ
เอาไปใกล้ๆ
ใหญ่มากครับ
ตัวใหญ่มากค่ะ นี่ อุ้ย
เออ
น้ำแข็งไม่ติดแล้วไม่เอา
เห็นไหม
ดูทุกคน
จิ้มสิ
จิ้ม
ดู
อืม
ครับ
อืม
โอเค
เนี่ยก็อันนี้ด้วย
อืม
พริกเผา จิ้มอันนี้
อืมกระเทียมเหรอ
อืม ก็กินด้วยอันนี้
อืม
Take off อืม Good morning ค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินข้าว ไปกินข้าวกันหิวแล้ว
ไปครับ
ราคาห้องพักรวมอาหารเช้าแล้วในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า บาท เราจองใน Booking นะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็กินข้าวเช้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ขึ้นมาอาบน้ำ เตรียมตัวกลับกรุงเทพ
กลับบ้านครับ
กลับบ้าน ตอนนี้ฝนตกก็เลยแบบไม่สามารถไปชายหาดหรือร้านกาแฟได้ ก็อดไปจ้ากลับบ้านกันค่ะ โอเค
ฝากคุณผู้ชมติดตามกดไลค์
Subscribe
และเป็นกำลังใจให้คังกาเน่ด้วยนะคะ
강가네
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย